มาแล้วนะครับยกนี้นี่ออกมาเดินเปิดเกมเลยโอ้โห เอาละครับมีหมัดขวาทิ่มคอยบวกอยู่เหมือนกันเดินขยับเข้าไปสิงห์พยัคฆ์เองก็จดจดจ้องจ้องซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย รักขอนแก่นก็เตะขวาต่อยขวาแล้วครับเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นครับยกนี้ยกที่สามแล้วครับ
ทีต่อทีดูว่า สิงห์พยัคฆ์หนักกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ารักขอนแก่นเองก็แหมหัวจิตหัวใจไม่กลัวครับ ประเภทเถียงคำไม่ตกฟากเหมือนกันครับแข้งขวานี้ยังไม่ไม่ถึงครับไม่โดนครับแต่ตัวเองก็เอาตัวรอดจากการถีบออกมาเหมือนกันนะครับในเกมกำปั้นของสิงห์พยัคฆ์ครับ
เดินบ้างครับรักขอนแก่นยกนี้ครับเบียดเข้าไป สายของสิงห์พยัคฆ์ครับ รักขอนแก่นล็อกในแล้วครับอ่ะ จะดูความแข็งแกร่งครับตีจิกไปทีครับเข่าขวาแต่ว่าตีไม่ต่อเนื่องครับกรรมการแยกก่อน
ต้องเดินนะครับต้องขยันกว่านี้แล้วครับ รักขอนแก่นเพราะว่าอยู่ช้านี่จะโดนสายยาวๆของสิงห์พยัคฆ์นี่โอ้โหคอยสกัดเอาไว้แต่ละดอกพอเดินทำก็ทำได้ดีนะครับแต่ต้องขยันนะครับเตะขวาต่อยขวานี่ก็ถือว่าทำใช้ได้ครับนี่นะครับหวดเข้าไป อย่าไปรอไม่ได้แล้วนะครับสิงห์พยัคฆ์เองก็ต้องเร่งเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ โดนแล้วครับรักขอนแก่นเบียดเข้าหามาดูกันที่วงในนะครับจังหวะการจับตีเอาแล้วครับเริ่มจะตีได้นะครับรักขอนแก่นโอ้โหเรียกว่าโต้เหมือนกันโอ้โหบิดลูกนี้นี่เสียรูปเสียทรงไปครับ
ลุยต่อครับ รักขอนแก่น พึ่งครึ่งทางครับยังไม่ยอมครับเตะเจาะยางเข้าไป สิงห์พยัคฆ์ก็ตั้งครับขยับนี่ครับมีโต้มีเถียงครับคนหนึ่งเปิดเกมรุกอีกคนหนึ่งตั้งรับครับ ขยับเบียดเข้าไปรักขอนแก่นขยับแหม่ยกเข่าหลอกครับที่หมัดขวาแต่ว่าโดนปลายปลายหมัดนี่ครับสิงห์พยัคฆ์โต้มาซ้ายคืน ขยับขยับเดินบ้างครับสิงห์พยัคฆ์อุ้ยฮุกขวาแล้วก็สับศอกซ้ายครับดีว่าไม่โดนแต่ว่ารักขอนแก่นโต้คืนครับเอาแล้วครับในช่วงปลายยก ไม่เริ่มเดือดครับต้องแลกกันแบบนี้แหละครับมันถึงจะเดือดครับอ้าวว่ามา เดินเข้ามาสิสิงห์พยัคฆ์แม่พอเดินทำนี่ดุนะครับ
นี่เลยครับแข้งขวานี่เวลาเดินทำก็ทำได้พอเตะเข้าไปนี่ท่านรองนี่เฮกันสนั่นเลยครับมาดูวงในโอ้สิงห์พยัคฆ์ต้องกอดเอาไว้แล้วก็หักทิ้งเทไปเลยครับ มาดูนะครับว่าตอนนี้ในช่วงปลายยกที่สามดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับแล้ว
เสียงเชียร์ยังรออยู่นะครับรักขอนแก่นนะครับ ส่วน สิงห์พยัคฆ์เองก็แหมพยายามชกละเอียดครับไม่ไม่ชะล่าใจนะครับ
แกไม่เร่งไม่รีบครับค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยครับ เอาแล้วครับมีหมัด จังหวะโจมตีนี่น่ากลัวครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์โอ้โหจังหวะนี้กระตุกมาแล้วแทงซ้ายครับตามน้ำลงไปแล้วครับ ขึ้นมาลุยต่อครับทางด้านของรักขอนแก่นไม่สนแล้วครับเปิดเกมเดือนเต็มสูบครับแม่แต่ว่าหมดยกก่อนครับยกที่สามพักคู่เดียวครับยกหน้ายกที่สี่เดี๋ยวมา
ครับสาดไปก่อนเลยครับของรักขอนแก่น เตะจอล่างครับเตะตัดล่างครับแข้งขวาอีกทีหนึ่ง อ่าแม่ขยับเข้ามาจะเอาคืนครับแต่ว่าเจอกำปั้นเข้าไปครับเอาใบหน้าวิ่งไปชนกำปั้นครับสิงห์พยัคฆ์
ยกนี้นี่ออกมาเดินเตะขวาต่อยขวานะครับรักขอนแก่นเริ่มจะทำได้ดี สิงห์พยัคฆ์จะไปตั้งรับเยอะๆโอ้ไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะเริ่มแรงขึ้นมาแล้วนี่แหละครับพอทำได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเลยครับ รักขอนแก่นอ้าวตีวงในวงในตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหแล้วก็มีหมัดมีศอกบวกตลอดเอาละครับตอนนี้โอ้โหแข้งขวานี่แหละครับพอเดินทำทำได้ดีนะครับรักขอนแก่น
เนี่ยครับจังหวะเปิดเกมเดินที่สร้างความกดดันให้กับสิงห์พยัคฆ์ได้ดีเลยครับทางด้านของรักขอนแก่น เตะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับนะแต่ว่าได้เชียร์ได้เสียงเฮ สิงห์พยัคฆ์นี่ยกนี้นี่ตั้งรับแบบเต็ม steam แล้วครับเนี่ยครับไม่เดินแล้วครับ ถอยอย่างเดียวครับเก็บการบังโต้ความขยันครับอยู่ที่ทางด้านของรักขอนแก่นอ้าวมี บวกบัตรบวกศอกครับเบียดเข้ามาแข้งขวามา ขยันมากครับทางด้านของรักขอนแก่นยกนี้ครับขณะที่สิงห์พยัคฆ์เองนี่ตั้งเน้นๆครับออกซ้าย
รู้เลยครับว่าสถานการณ์ตัวเองตกเป็นรองครับ แต่ว่ารักขอนแก่นพยายามเนี่ยครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะศอกครับ พยายามงัดศอกเข้ามาเป็นเป็นจุดเปลี่ยนเกมนะครับเดินเข้าหาครับ ของผมนะของผมลดหน่อยลดหน่อย
เอาละครับแข้งขวา สิงห์พยัคฆ์โดนอีกแล้วนะครับ แข้งขวานะครับออกไป ตีวงในเอาตีนี่โอ้โหเอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเรียกว่ามีแข้งขวามีศอกมาครบเครื่องแล้วตอนนี้จิ้มท้องด้วยนะครับ สิงห์พยัคฆ์ต้องถอยร่นไปรอบๆเวทีจะอาศัยจังหวะรับเยอะนะครับตอนยกนี้นี่ดูว่ารักขอนแก่นนี่ทำผลงานได้ดีครับ
อืม ถอยเยอะไม่ดีนะครับถอยเยอะต้องออกอาวุธให้เยอะครับแต่ถ้าถอยเยอะแล้วออกอาวุธน้อยนี่ต้องบอกว่า สถานการณ์มันจะมันจะพลิกผันได้ตลอดนะครับดูครับทางด้านของเราขอนแก่นนี่เปิดเกมลุยแหลกครับ อาศัยลูกขยันลูกตื้อแต่ว่าดูครับ สีข้างของรักขอนแก่นครับแดงไปหมดแล้วครับ ดูครับยังไม่หยุดเดิน บุกเข้าไปหุกซ้ายจับในตีได้ไหมตี
ยังทำอยู่นะครับยังเดินอยู่ครับรักขอนแก่นครับหัวจิตหัวใจยังสู้แต่ว่าเนี่ยครับ พอเริ่มจะเดินก็เริ่มจะช้าลงไปเรื่อยๆครับ
ต้องทำ ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับเพราะเดินช้านี่จะโดนซ้ายทันทีเอาดูครับพอโดนไปเยอะๆทีต่อทีทำท่าจะวอดไปเองหรือเปล่าครับรักขอนแก่น ดูจะช้าลงไปเลยครับ
เนี่ยครับแม้ว่าทางด้านของรักขอนแก่นจะเปิดเกมเร็วแบบหายใจรดต้นคอครับแต่ว่าทางด้านของสิงห์พยัคฆ์นี่แกไปเรื่อยๆครับตั้งรับอย่างที่บังลีบอกครับช้าแต่ชัวร์ครับ
ต้นยกนี่ทำได้ดีนะครับเดินทำผลงานได้ดีแต่พอโดนโต้หนักๆหนักๆเข้า ดูว่าน้ำมันจะหมดไปแล้วนะครับรักขอนแก่นเดี๋ยวมันก็จ้องตาเขม็งเลยนะครับถ้าไม่โต้นี่อาจจะโดนจับได้เหมือนกันโดนขาอีกครับ เอาละครับไม่ไม่ยอมนะครับมีเถียงนะแข้งขวาออกเข้าไปโอ้โหโอ้โหจะมาแรงยกสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
นี่ครับได้ลูกขยันครับบังลีครับทางด้านของรักขอนแก่น ดูครับแม่บรรยากาศเป็นยังไงสถานการณ์เป็นอย่างไรไม่สนครับทางด้านของรักขอนแก่นครับเดินออกไปเรื่อยครับ เข้าไม่เข้าไม่รู้ครับอาศัยลูกตื้อลูกขยันครับโอ้โหว่ามาซ้ายของสิงห์พยัคฆ์ครับแม่ต่อยล่างต่อยบน
ดูว่าสิงห์พยัคฆ์เองก็ตอนนี้ก็คุมเกมแล้วนะครับไม่เร่งรีบออกอาวุธนะครับเพราะว่าเตะเข้าไปนี่ออกยกซ้ายเข้าไปนี่เข้าทุกดอกนะครับ ดูลูกถีบทำลายจังหวะนะครับ คุมเกมได้หมดครับ
คือ คือโดนจนสีข้างเนี่ยแดงไปไปไปแถบนึงแล้วนะครับ สู่หัวจิตหัวใจของรักขอนแก่นนะครับ โดนของหนักของแรงแต่ว่าแกเนี่ยครับ แกแกสู้ได้ดีครับ แกไม่ยอมอ่ะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นเป็นเอกชุมพรนี่คงนอนไปแล้วครับแต่ว่าดูครับดูแกสู้ถึงหยดสุดท้ายจริงครับ
น่าจะโดน
พี่จะพูดอะไรพี่จะพูดอะไร
น่าน่าจะนอนตั้งแต่ แข้งแรกแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าซ้ายนี่เต็มๆจริงๆเอาละครับตอนนี้
ครับ
บนเวทีเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับแต่สงครามบนเวทีนะทำท่าจะสงบไปแล้วเอาจะมีฮึดอีกก๊อกหรือเปล่า รักขอนแก่น
ก็พยายามแล้วแหละครับรักขอนแก่นครับแต่ว่าเดินเข้าไปแล้วมันปวดหัวแล้วครับ สิงห์พยัคฆ์นี่เก็บได้หมดครับแม้ว่าจะเน้นตั้งรับก็ตามครับแต่ว่าความชัดเจนความหนักครับดูครับ แกเก็บอาวุธได้หมดครับ
สิงห์พยัคฆ์นี่ก็รอร่างกายอย่างเดียวนะครับหยุดไปนาน วันนี้ก็ถือว่ากลับมาเคลื่อนไหวครั้งแรกในรอบสามปีเลย ร่างกายก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งนักมวยเนี่ยหยุดไปนานๆซ้อมดีแต่เวลาเร่งนี่เร่งไม่ขึ้น สิงห์พยัคฆ์ก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ เชื่อว่าไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้แหละครับ ดูครับ รักขอนแก่นก็ยังมีฮึดเหมือนกันตอนนี้ยังไม่ยอมง่ายๆ พอบอกว่ายังไม่ยอมก็แตะนวมเลยครับ
สัญญาณสงบศึกมาแล้วครับ ก็ต้องชื่นชมครับหัวใจของรักขอนแก่นครับพยายามแล้วครับ เปิดเกมเดินเข้าทำครับแต่ว่าต้องให้เครดิตทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ด้วยครับวันนี้นี่มานิ่งเหลือเกินครับ เก็บกันได้หมดครับและมีจังหวะ ออกแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายสวยๆเนียนๆครับ
ตอนนี้ก็ รอเวลาระฆังยกสุดท้ายสิ้นยกสุดท้ายดังขึ้นแล้วนะครับ จับตานะครับซ้ายก็สวยนะครับสิงห์พยัคฆ์แต่ว่าหยุดไปนานเอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ